ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ครั้งที่ 1 ของนายไพศาล น้อยสุพรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตั้งอยู่หมู่ 10 ตำบลคลองมะเดื่อ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2566 จำนวน 492 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 30 คน โดยมีนายไพศาล น้อยสุพรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตามกระบวนการ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู และมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาที่เป็นระบบ เพื่อศึกษา วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของโรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย โดยใช้หลักธรรมาภิบาล เพื่อบริหารกิจการของผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนตามความสนใจและศักยภาพของผู้เรียน โดยมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคลอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการนำนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหารงานแบบ BSK โมเดล เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าตามที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการ โดยริเริ่ม พัฒนา สร้าง และนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โดยสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นในการสร้างกิจกรรมจิตอาสาด้านต่างๆ เช่น งานรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม งานสภานักเรียน งานวัดรวมใจ งานต้านภัยยาเสพติด เป็นต้น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา รางวัลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน รางวัลชนะเลิศงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 จำนวน 4 รายการ เด็กชายอภิราม ปราณี ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เด็กชายธนกร ปักปิ่น ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและการสะกดรอย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 เด็กหญิงประภาวรินทร์ สีหะวงศ์ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 และเด็กชายสมภพ ภู่นิยม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลระดับครูผู้สอน ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2566 จำนวน 2 ท่าน ได้แก่ นางสาวสุนิสา เข็มนาค และนายวิรุฬห์ สวงท่าไม้ นางสาวชุติมา แก้วไพฑูรย์ ได้รับรางวัล วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับดีเลิศ ด้านการบริหารจัดการศึกษาระดับปฐมวัย จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และนางสาวประภัสสร ศิลาภิญโญ ได้รับรางวัลระดับทองอันดับ 2 การคัดเลือกครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2566 รางวัลระดับโรงเรียน ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง รางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประเภทเนตรนารีสำรอง และรางวัลชนะเลิศการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ประเภทลูกเสือสามัญ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา นายไพศาล น้อยสุพรรณ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บริหาร ผู้สอน และผู้สนับสนุนกิจการลูกเสือดีเด่น ประจำปี 2566 จากสำนักงานลูกเสือแห่งชาติ องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ได้นำนโยบายการศึกษาเรียนดีมีความสุข และจุดเน้นเป้าหมายหลักของโรงเรียนในเรื่อง พอเพียง ปลอดภัย คุณภาพ สู่สถานศึกษา โดยดำเนินการ ดังนี้ 1. ประชุมครูในเรื่องการลดการบ้านนักเรียน สร้างความเข้าใจกับครู โดยเน้นให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมให้เสร็จในห้องเรียน 2. สร้างความเข้าใจในการมอบหมายการบ้านเฉพาะวิชาที่เป็นทักษะที่จำเป็น เช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ โดยสามารถให้การบ้านให้เหมาะสมได้เท่าที่จำเป็น 3. สร้างความเข้าใจให้ครูบูรณาการการบ้านทั้งภายในรายวิชาเดียวกันและข้ามรายวิชา โดยให้เป็นชิ้นงานภาระงานเดียวตามความเหมาะสมธรรมชาติวิชา 4. การปฏิบัติงานที่มุ่งสู่ผลลัพธ์ที่มีความสุขรอบด้าน Happy Student Happy Teacher Happy Director Happy School จุดเน้นเป้าหมายหลักของโรงเรียน บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และจัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย จัดทำแผนเผชิญเหตุ มาตรการเฝ้าระวังคนแปลกหน้า ทำให้นักเรียนมีความสุขในการมาเรียนที่โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบนบุญเพ็ญอุทิศ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศอันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดมั่นและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และ 10. มีวินัย และการรักษาวินัย โรงเรียนบ้านคลองกระทุ่มแบน มีความมุ่งมั่น มุ่งหวัง ที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ